เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไป
กับคนยศสูงมาเลย
เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวเคลียร์ให้เจ๊ ยังไงเดี๋ยวเจ๊ดูกล้องให้ผมได้
ฝากหน่อยนะฝากหน่อย
ไปหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
เลยมาเลย กี่มาเลย
ได้กำลังไป ไม่ได้ละมีห่อ
หาย
ห่อเส้นทางลงเบลเขียวนะเส้นอุตสาหกรรมอ่ะ
ฟูเรียจะดับแล้วฟูเรียเท้าจะดับแล้ว
คือเขาจะคุยอะไรนะใครจะคุยอะไรนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนะ
กลับไปพี่โมกลับเอง
เจอหอครับ
เจอหอที่ไหน
รถเขาว้ามากเลยอ่ะ
ตรงไหนวะเนี่ย
อุ้ยรถอย่างว้า
บ้านบ้านดูไว้บ้านดูไว้บ้านดูไว้ ยังไม่ดับไก่
พี่ซิโร่เจอคนยังอ่ะ
อ๋อยังอ่ะ
รถ
เอาเลยเอาเลย
ห่อตอนนี้เน้นในเมืองเลยเนี่ย
ไอ้ตาตายในน้ำเหรอพี่โล
ทำไมรถวาร์ปจังอ่ะเจอหออยู่ขวาล่างแมปอะ
ไอ้ตาตายในน้ำเหรอเดี๋ยวผมลง
ต่างประเทศขอโทษได้ไหมล่ะ
โอเคโอเค
ยาวิ่งนี่มันช่วยว่ายน้ำ
เคลียร์
พี่อะไรอ่ะบอกให้มาตั้งนานแล้วไม่เห็นมีใครจะมาเลย
พี่หออยู่จีเล็กอะ
พี่ยิวใส่บินพี่ยิวใส่บินพี่ยิวใส่บินส่งตัวไปเลย เกาะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย
เอาชายิงตีพี่ซ้ำเอง
บัตรจับคนได้ไหม
หายอ่ะ
พี่เจอห่ออยู่ แลนดำอยู่แลนดำทางตรงไปค่ายทหารทางอุโมงค์ค่ายทหาร
ยังเดี๋ยวกำลัง
ตามอยู่กดสคตามอยู่ตอนนี้ถึงสอนอทางบนแล้ว
โอเคโอเคกำลังไป
อันนี้คือคนที่ออกมาจากหอใช่ไหม
ไปจะส่งตัวนะ
ต้องส่งนะครับคนที่ออกมาจากหอ
อยู่ทางรถไฟตรงยาว
ลืมแคปด้วย
อันนั้นปล่อยอันนั้นปล่อย เคส EL ที่ส่งไปหน้าโรงพยาบาลฝากแคปบัตรประชาชนด้วย ผู้ชายหัวดำแสกกลางอ่ะ
บัตรอยู่ไหนอ่ะ
ว่าเขาลงหรือทางตรงยาวอ่ะเฮียผม
กูศพหมูได้แล้ว
ใส่กรอบก่อนให้ผมไปใส่กรอบก่อน
แต่กูศพตรงน้ำได้ยังที่กูไม่น่าลงน้ำเลยว่ะได้แล้วโอเคได้แล้ว
เคสจีเหล็กได้แล้วนะครับ
ศพหมู
ป้าพี่
ล้มทีเดียวคว่ำทีเดียวหายเลย
ดูแล้วแป๊บนึงพี่ขอบางเองแป๊บนึง
EL อ่ะ EL ดำ
โอเคแล้วปะ พี่ยิวเงินในตัวมีอยู่1,200,000
โอ้โห
เงินสด1,200,000ในตู้
โอ้โหถ้าโดนนี่อิ่มอ่ะ
ล้อห่าอะไรโอ้ยโทษครับ
ขอโทษครับถ้ามันไม่ตรงอ่ะผมขอโทษนะ
ร้อยพันหมื่นแสนล้านแชทผมยังไม่ได้เปิดในโทรศัพท์นะผมอาจจะไม่ได้อ่านแชทผมขอโทษเด้อผมกำลังเปิดในโทรศัพท์ให้แป๊บนึงแป๊บนึงไปพี่ยิวไป
สีเทาใช่ป่ะพี่
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเปิดในโทรศัพท์กัน
ไปด้วยดิพี่
ไป
พี่ report จุดนะผมจะไม่นั่งเฉย แล้วมันก็ผม report ถ้าลั่นถ้าหลุด ผิดพลาดประการใด ประการใจ
ไอ้หมอคนไหนมันตายวะ
นู่น
โอ้ยพอมันเกิดอะหมอกี้คือสมันเกิดครับอุ้ยมันเกิดเดี๋ยวนะเราอยู่
พี่บิลลี่เมื่อกี้
มันเกิดพี่แล้วเราใช่เราปะวะที่มาให้ผมอวยพรอะ Happy birthday ครับขอให้มีความสุขมากๆสุขล้น ชีวิตเรายังเหลือเวลาอีกหลายวันเรามีความสุขทุกวันไปเลย
ไอ้หมอคนไหนมันตายวะ
ไม่ต้องให้เขาบอกว่าเราเป็นบ้าหรืออะไร
ใครวะ
ต้องมีความสุข
โหลคันสีเทาอุ้มใช่ป่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ใช่หน้ามองไม่เห็นคันนะแต่เห็นฟอสกดมาเว้ย
มันคันสีเทา
จัดการเอาเองนะ
จัดการเอาเลยนะ
ไม่ทันว่ะพี่เปิดแมปอยู่ตอนแรก
ใส่บินด้วยนะเดโบซี่
แก๊งเนี่ยดิไอ้สีเทา
เดโบซี่ยังไม่ใส่บินเลยใส่บินด้วยนะ
ประกาศไปแล้วอาร์ตพี่ประกาศเอง
ขอให้สุขแล้วนะครับคุณพี่นะ
ใครอยู่บ้างวะในโรงพยาบาล ไม่ได้เบิก taser เลย
เจสกาเลตอยู่โรงพยาบาลปะ
รถมัน
ไม่มีกุญแจไม่ใช่เหรอ
เจมีเจเป็นเลขามี
เหรอวะ
โรงพยาบาล สุขแล้วนะครับคุณพี่นะ
ตัวใหญ่เดินชมจันทร์เลยพี่
สู้เนี่ยเดินชมจันทร์คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
พี่ก็ชนเขาไม่โอ้โห จะบ้า
พี่เดี๋ยวเมื่อกี้เขามี story
ชนไม่หยุดเลย
ใช่
ไม่สน เคยประกาศขอโทษเอา นั่นไงพี่กี้ พี่กี้ พี่กี้
พี่จังกี้จ๋าเบิก taser ให้พี่ยิวหน่อยจ้า
พี่กี้
พี่จังเขารับผมแล้วล่ะ
ใคร
พี่จิม
เป็นแฟนกันยัง
ผมขอเขาคบไปแล้วแล้วเขาก็ขอแล้วเขาก็ตกลง
ตายแล้ว
นึงนะเดี๋ยวเอาเราออกจากช่อง
เขาตอบตกลงแล้ว
แลนโอเวอร์
อยู่แถวแลบแถวแลบแถวน้ำมันหมดเลย
ใช่ ใช่คบกันวันนี้เลย
1042ครับ
พี่เคสอุ้มเมื่อกี้ไม่ได้ส่งตัวไปโรงพยาบาลนะเพื่อนเขามาเอา
ดึงแค่ taser นะ
เพื่อนถ้าเราชุบเราต้องส่งนะน้อง
ส่ง
เพื่อนเขามาไปเลย
เขาจะมาเอาก็เถอะ
กระเป๋าอะไร
1633
ตลอดมีแบ็คลิสต์ไม่ได้มันไม่ได้
แฟนกันยังอะลืม
เรียบร้อย
ไปแล้วขอคบไปแล้ว
เมื่อกี้ว่ายังไงนะครับเรื่อง
ชิ้นส่วนกัน1 ถึง 5
อะไร
มันต้องส่งตัวทุกกรณีเลย
ไม่
ให้เพื่อน
ได้ผัว
ผมให้ของเขาหมดเลยชิ้นส่วน1 ถึง 5 1 2 3
ผมชุบเขาแล้วเพื่อนเขาไอ้ญาติเขามาเอาไปเลยอ่ะ
อีกคนนึงเพื่อน
พี่จังพี่ต้องโดนต่อย
เขาเอาไปแล้ว
20นะครับ
ไม่เป็นไรครับรอบนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้ารอบหน้าก็ เอาตามนี้เลย
รอบแรกนี้ไม่ควรรอบสองไม่ควร มีรอบสองก็อย่าให้มีรอบสี่
อย่าให้มีรอบที่สี่
แค่นั้นเองควรนะ
ก็อย่าให้มีรอบที่ห้าด้วย
ฮัลโหลคนในบอลเล่นอะไรกัน
ไม่เผื่อเขาเครียดไง
เออ
รวมมา3 วันละ บ้าอยู่ละ
แล้วมีวันที่4อ่ะ
พี่โมบินฮออยู่ป่ะ
มาสแกนตรงนี้หน่อยได้ป่ะพี่ ตรง
มันแถวกดเขาเอ๋ออะ
นี่มาดู
เพิ่งมาจากเขาเอ๋อเมื่อกี้
ต้องลงไหม
นั่นน่ะใครอยู่ฮอบนเขาเอ๋ออะตอนเนี้ย
ได้
โต้ไงฮีโร่อยู่เขาเอ๋อป่ะ อยู่บนวลติงอ่ะ
เจอเป็นซูบารุนะซูบารุสีเทา
ของจริง
แล้วหนึ่ง
เอาเอ๋อเลยไม่เอ๋อยังไม่เอ๋อยังไม่เอ๋อ
พี่โบพี่โบพี่โบ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ยาพี่โบ
อยู่ตรงเส้นสตรอเบอรี่
ว้าว
โอ้บ้า
ล่าสุดกูมองแต่รูป
เสียงฮอเปลี่ยน
ไม่ได้เลย
ฮอเปลี่ยน
มาร์คข้างไหน บอกตรงไหน
อยู่ตรงนี้
ใกล้ๆเลยเหรอ
ของดีเมืองล้านครับ
เส้นตัววายนะลงล่างเลย
เนี่ยสองห่อเลยไกล
ตรงไอ้ เก็บกัญชาเก่าไอ้ไม่เก็บกัญชาดิกัญชาตัวเอง
เรียบเมืองครับเรียบเมือง
โปรแคป
มีสองห่อเรียบเมืองสองห่อ
เรียบเมืองฝั่งไหนครับฝั่งไหนฝั่งไหน
ฝั่งปั๊มเรียบเมืองครับใช่ใช่สองห่อเป็น GTB
GB 1 Special สีเทา
มีสองห่อเลย
บนเขา
อยู่บนเขา
ต่อพี่โล
ยังอยู่บนเขาอยู่นะวนกลับขอย้อนกลับ เหมือน กำลังจะลงเส้นดำนะไม่ลงเส้นดำยิงแตกหนึ่งนะพี่ยู
อยู่ที่เก็บไอ้นี่เลยที่โปรแคปเก่าเลยไปตรงกัญชาตัวเกม
กำลังลงเส้นดำนะเส้นดำเข้าเมืองฝั่งปั๊มหอยนะครับสองห่อนะสองห่อ EL อุ้มนะสองห่อ
ที่เดิมเลยกัญชาตัวเกม
กำลังไป
เข้าเมืองไฮเวย์เข้าเมือง
ไฮเวย์เข้าเมือง อยู่บนไฮเวย์อยู่นะโดนชนเต็มชนเต็ม ชนแรงมากตอนนี้อยู่ตรงเข้าบนสะพานไข่เลยอยู่ไข่ฝั่งซ้ายนะ ไต่ลงท่อน้ำ
แต่รถกูไต่ไม่ได้
ไต่ลงท่อน้ำแต่ว่ารถหมอพลาดนะ
โล่อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วตอนนี้
เป็นนะพี่
อยู่ไหนแล้วเคสอ่ะ
แถวสตรอเบอรี่ป่ะ เข้าผมเลย
อยู่ตรง
ปั๊มสตอแล้วเนี่ย
อุโมงค์เลยไม่
หลุดไปแล้ว
ตอนนี้อยู่ตรง หน้าอุโมงค์ครับหน้าอุโมงค์กำลังจะไป
รถพี่มันไม่หนักเว้ยเมื่อกี้พี่เลยบัมไอ้กำแพงแล้วพี่กระเด็นกลับ
เออใช่เมื่อกี้จังหวะมันเบา
นะจอดอยู่ข้างใน
โอ้ยเราจริง
รถระเบิดไอ้ชา
ทาวิต จริงทาวิตแข่งกัน
ถังน้ำมัน
มันมีเคสอยู่ใกล้ๆอ่ะเคสหนึ่ง
เห็นแล้ว
พี่รถมันเป็นอะไรเนี่ยพี่มันเติมน้ำมันไม่ได้
กำลังจะขึ้นน้ำเก้า
อุ้มสองตรงผม
สุนมากเลยว่ะตอนนี้
แถวสตรอเบอรี่
ผมแยกไปนั่งดีกว่า ผมแยกนั่งกับพี่ดีกว่า
ได้
มันรถเป็นแบนหน่อยแต่
มันจะได้เยอะกว่านี้รถหมอมันจะได้ช่วยกันหาเคสด้วยอันนี้นั่งคู่ไปความเร็วมัน drop
ไปแป๊บนึงแล้วผม
ความเร็วรถอะมัน drop
เออเนาะ
นั่งคู่อะความเร็วรถมัน drop เยอะของรถหมอจากวิ่ง37อะเร่งมันช้า ถ้าเป็นแท็กอะแท็กก็ว่าไปอย่างแท็กแม่งแทบไม่มีผลส้นตีนอะไรทั้งนั้น
ตรงเขาขอพรฝั่งองุ่นนะพี่มีสองห่อ
เคสกาเลตผมนั่งแยกกับพี่ยิวเดอร์รถหมอมันจะได้เยอะขึ้นจะได้หาเคสเร็ว
เออไก่ไวขึ้นเยอะเลย
โอ้ย
เห็นปะล่ะบอกแล้ว
หมอขับรถชน เมื่อกี้
ภาพไม่ตรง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  โอ้จริงพี่ยูอ้วนไงเมื่อกี้
อ้าว กี่ลงเรารถ
น่าจะ20
เยอะเลยนะ
20เลย
พี่ยูจ๋าสเตเดียมจ๋าพี่ยูสเตเดียม
โอเค
พี่จะมุดเหรอให้ผม
โลลูกซองกดให้หน่อยลูกซองกดให้หน่อยพี่ชุบก่อนอยู่บนรถอีกอยู่บนรถอีกแดกเลย อยู่บนรถอยู่บนรถโลวิ่งแล้ววิ่งแล้วโลขวาขวาขวา
ไปตรงไหนกันนะ
ตื่นจะรถตลออุ้มตละ
อุ้มไม่ได้ไม่ใช่เหรอรถตลอด ยกเว้นคนเดียวที่อุ้มได้
อย่าเล่นกับระบบมันนั้นนะเฮียอย่าเล่นกับระบบ
ฮัลโหลฮัลโหลลูกพี่ผมเจอเคสแล้วมันพลิกคว่ำแล้วอยู่ก็ว้าร์ปหายไปเลยอ่ะ แม่งบิน
อะไรเขาเรียก
แก๊งไหนแก๊งไหนแก๊งหรือประชาชน
มาหน้าสอนอดิ
โลส่งตัวให้หมดเลยส่งตัวไปโรงพยาบาลให้หมด
มาเอาไปด้วยคนนึง
ไป
มีป้าเตเดียมมีป้า
คนนึงอ่ะ
เฟรมกระชากอยู่ในเตเดียม
สองคนไปโรงพยาบาลนะ
ข้างในหรือข้างบน
มีผ้าพันคอ
แต่เฟรมผมกระชาก
โล
ไปดูข้างบนให้ก่อน
อ๋ออยู่ไหนด้วยคนหนึ่ง
มีสองคน
ยิงไว้ยิงไว้เจอสองเคลียร์แล้วพี่
ข้างบนไม่มี
ไม่กี่น้องเป็นไงบ้างน้อง
ในเอ้ยอ๋อตอผมลืมไปไอ้ที่คนนั่งอ่ะไอ้ที่คนนั่งเขาไม่เอาห่อเข้าไปแล้ว มาโดนใบ
แล้วมีปะ
ไม่มี
ส่งตัวจีจีไปครับ
ลืมไปว่ามันเป็นบั๊กเขาไม่ให้ใช้ละ
ดูข้างบนให้
เรนเจอร์ห่อจิเจอร์ห่อ
ที่ไหนจ๊ะ
พอพี่ตรงแถวอะไรนะไอ้คือสุดไอ้สุดไอ้เนี่ยสุดหลุดร้อยอ่ะสุดรางน้ำหลุดร้อยอ่ะ
สุดรางน้ำหลุดร้อย
ใช่ไปหลุดร้อยแล้วไปหลุดร้อยแล้ว
แท็กไว้แท็กไว้ลองไป
หลุดร้อย หลุดร้อยนะอยู่ในร้อยเป็นอะไรวะน่ะ PTB เหรอวะสีดำตรงปูนสองกอง
สีเทาปะ
สีเทาๆดำๆ GTB สีเทาดำๆให้ราง
ว่าใช่แน่เลยกิว่าใช่แน่เลย
วนหลุดร้อยวนหลุดร้อยอยู่
ว่าใช่แน่เลยวนแถวนั้นอะว่าใช่เลย
เขียว
หลุดร้อยใช่ไหมพี่
เฮ้ยสองห่อสองห่อสองห่อ
แหมคันเดิมเลยที่ผมเจอ
สองห่อตรงนี้นะไปสไปซ์เห็นสไปซ์ ไฮเวย์นะไฮเวย์ตอนนี้เลยเห็นสไปซ์มาละตรงไปหินใหญ่ นะลงข้างล่าง ผับหลังผับ เลี้ยวขวาไป ไอ้ร้านปืนเลี้ยวซ้ายไปมือหนึ่ง น้องติด น้องโลก เข้าข้างนี่เป็นเหลือง โอ้น้องวับน้องวับเฮียน้องวับวับวับจัดเลย นี่ มือหนึ่ง
น้องไปไหนแล้วน้องไปไหนแล้ว
มือหนึ่งมือหนึ่ง
ตกลงนั่นไงนั่นไงนั่นไง
น้องแล้วเจอน้องแล้ว ซ้าย
บ้านดินบ้านดิน โอยะปั๊มโอยะ
เลี้ยวขวา
ไปปั๊มไอ้นี่ปั๊มโอเวอร์ น้องวับน้องวับมากน้องวับมาก
เจอน้องแล้ว
น้องจอดนิ่งน้องจอดนิ่งเป็นไรไม่รู้
โดนน้องโดนน้องโดน น้องวับ
น้องวับน้องวับน้องอยู่นี่นะคุณห้าคุณห้าคุณห้า
บอกอีฟเขาบอกอีฟโอ้โหน้องโอ้โหน้องมหากาพย์วับโอ้โหน้อง
ไอ้เหี้ยวับอะไรขนาดนั้น
จะบัมยังไง
อะไรอ่ะ
วับอะไรขนาดนั้น
จะบัมยังไงจะบัมยังไง
บัมยังไงเนี่ยวับขนาดนี้นี่
อีฟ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 
เข้ามาช่วยเปล่าระวังนะโอ้ยอะไรกันวะเนี่ย
เหินโอเวอร์เหินโอเวอร์อุ้ยพี่เขาเป็นแฮร์รี่เขาเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เขาวับอ่ะ
ขอขึ้นด้วย
น้องน้องน้องขี่ GTB หรือว่าขี่ไม้กวาดอะ
มาสอนอ
อันนี้นิมบัสอะไรนิมบัสยี่ห้ออะไรเนี่ย
โดนเต็มลำ
สวยโอ้โหสวยโดนหอบัมรถบัมไปครบ
เต็มลำ
ความอยู่ความ
ต่อรอยิงให้ล่วงต่อรอยิงให้ล่วงลงคู่ให้ล่วงคู่นี้
อันนี้น้องเป็นนิมบัสยี่ห้ออะไรเนี่ย
ยิงลงลูกสอง
ตรงนี้ตรงนี้ พี่โมตามต่อ
ตาม
ก่อนไปก่อนไปก่อน ตรงนี้
อยู่ไหนนะ
อุ้มเขาอย่า
ตามอยู่ตามอยู่
บนอุ้มเขาหมออย่าอุ้มเขาวางลง
ไปได้เหมือนเมื่อวานไหมอ่ะ
ตอรอไปไหนไอ้ทีพีเมื่อกี้
น้ำหลังน้ำปะหัว
อยู่รางน้ำพี่อยู่รางน้ำ
เหินหลังไอเดหลังไอเด
หน่อยนะ
เนี่ยตรงนี่อะไรนะตรงขายของขายแล้วอีโก้อีโก้ นะน้องตรงอีโก้แล้ว ตรงยาวมาเลยมาบ้านน้ำบ้านน้ำ
ดักบ้าน
แดงนะน้ำถึงน้ำแดงแล้ว
ส่งเอียกับโรงพยาบาลคนนึงครับหมอส่ง
อยู่ไหนนะ
ประกาศหมายจับเอลยังเอลก็อุ้มนะยังประกาศหน่อย
น้องว้า
พี่โลประกาศเลย
ร้านโจรร้านชาวบ้านร้านโจรออกมานี่ละหน้าผักไอ้หน้าออดิชั่น
พี่โลถึงสนองบนแล้ว
โอเค
เลี้ยวขวา
ไปไหนแล้วคันเดิมอ่ะ
ดอยกระหลัดเขียว
กี่มีเรื่องสำคัญคุยด้วย
ว่า
แกชาหน่วยงานกี่ลูกมีคนจะซื้อ
ไม่มีแล้วขายไปหมดแล้ว
พี่โมพูดไป
นะดีจีดีจี
โอเคดีจีกำลังไปพี่โม
ยาวไม่ได้ไปไหนเลยดีจียาวจะมายังถ้าไม่มาพี่ปั๊มเองนะ
วันนี้ดี
มาแล้วมาแล้วอยู่ข้างหลัง
มาแล้ว
D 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 G E L
วนกลับต้องวนกลับ
น้องไปไหนแล้ว
หลังนี่หลัง โซนเขาหมู่บ้านคนรวย
เฮ้ย
โอเค
เหินขึ้น เอาละฟ้าเดี๋ยวปั๊มเต็มรอบนี้โดนแน่
โดนแน่พอระเบิดแน่
บอลท่าหลังปั๊มเลยว่ะ
น้องไปไหนแล้ว
บ้านล้อมรั้วบ้านล้อมรั้ว
ล้อมรั้วน้องอยู่ในบ้านล้อมรั้วไปดักทางออกไว้ดักทางออกไว้แล้วออก
ผมอยู่สามแยกหน้าบ้านล้อมรั้ว
ทางเดียวทางออกทางเดียวทางออกทางเดียว
ผมอยู่หน้าบ้านเลย
พี่ดักไม่ทันมันออกไปละ
เออ
นะลงในบ้านนี่
มอระวัง
บ้านใต้หอใต้หอตลอด พัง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 
ตกน้ำเหรอ
จะบ่นจะบ่น
ไหนวะ เอาแล้วกูลงสระ กูลง
ได้ห่อแล้วนะได้ห่อแล้วนะ ได้ห่อแล้ว
อากี้เพื่อน
ว่า
มึงมีเงินเท่าไหร่วะตอนเนี้ย
เอาสูแดงกลับโรงพยาบาลนะ
เงินอยู่เท่าไหร่
ไม่มีเลยเพราะว่าให้ไอ้จิ๋วไปแล้ว500
ไม่เงินในซี
เหลืออยู่ร้านนิดๆเพราะว่าตีกัน2ไป
GDB อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเนี่ย
กูได้ยืม
มีเคสอุ้ม GDB สีดำเขาค่ายทหารนะฝั่งค่ายทหาร
ให้แฟนยืมไปตีกัน2
ได้นะ
ใช่ฝั่งค่ายทหาร
จะยืมไปตีแบบดาวไง
เขาความอยู่ตรงนี้เนี่ยตอนเราจอดรถ
ล่องเขา
เออกูจะไปช่วย
ชนไปหนึ่งที่ชนเต็มฮอแล้วผมเป็นฮอ
เปิดบอลเลยฮอเปิดบอลเลย
กูแฟนกูเล่นลี่
ไงเปิดบอเปิดบออีกแล้ว
โอเคขอบคุณมากกิ๊กมาก
เข้าไงอ่ะพี่
แล้วนั้นอ่ะ
เข้านี่ไง
อยู่เขาค่ายทหารนะกำลังน่าจะกำลังลงค่ายทหาร
ลงล่างลงล่างเลย
1 2 3ทวิตลัน
แล้ว
ไปทางตัดไม้ลงไปทางตัดไม้
นะ
ว่า
ตรงร่องเขาเลยกำลังจะถึงองุ่นแล้วนะ
ไอ้นะ
อะไรมาพูดว่าอะไร
อยู่องุ่นฝั่งตรงข้าม
อยู่โนฮออยู่
เค
เค
หมายความว่าไงองุ่นฝั่งตรงข้าม
ก็ฝั่งตรงข้ามน้ำไง พี่รูเจอพี่รูเจอ อยู่ไม้แต่ฝั่งตรงข้ามนะ ฝั่งตรงข้ามไม้อะ
เอาง่ายๆเลย ไม้เลย
ตรงข้ามตัดไม้ตรงข้ามตัดไม้พี่รูบัมอยู่คนเดียวนะขอว่าจะไหนตรงสคอยพี่รูเลยเปิดหวออยู่
ตอนนี้อยู่ไหนรีพอร์ตได้เลยหมอ
เขาอยู่เขาค่ายทหารน่ะถนนดินฝั่งตรงข้ามตัดไม้เลย อยู่สะพานไม้สะพานไม้ไผ่
ชนไปเลย ได้ไหม
หมอ
สะพานไม้ไผ่ไปแล้วอยู่หน้าโบสถ์ถนนดิน
ถนนดำ
กำลังจะขึ้นถนนดำนะ อยู่โบสถ์อยู่โบสถ์อยู่หน้าโบสถ์เลยถนนดำถนน
มีฮอยังตรงนั้นอ่ะ
ไม่มีแล้ว
ยังไม่ไป
ผมรอเล่นในเมืองนะพี่โม
ฮอบัมผม
ฮอพี่โม
ถนนดำ
กลางเมือง
อยู่ตรงไม้ ถนนดำเส้นโบสถ์กำลังจะลงถนนดำเส้นหลักอยู่ในรางน้ำนะอยู่ในคูน้ำ
ถ้ามันจะต้องเล่นในเมืองด้วยวะเนี่ยไม่อยากเล่นในเมือง
ถนนดำเส้นโบสถ์ถนนดำอยู่ในรางน้ำเหมือนเดิม
อุ้ยโทษ
ถนนดำเส้นโบสถ์ถนนดำเส้นโบสถ์
กี่เหมือนเจอกี่หมูท่อหมูท่อกี่หมูท่อ
ที่ไหนที่ไหนท่อน้องท่อตรงไหน
ท่อใต้
หน้าแดงหน้าแดง
ใช่ปะวะ
ญาติมานะตัดหน่อย
เข้าใต้ตู้ปลาใช่ไหมชัวร์ป่ะผมจะได้ลงตรงไอ้นี่ไปเลยไทอา
ใช่ใช่ตู้ปลาเขาจอดนิ่งๆเลย
ผมลงตรงไทอาไปเลยนะ
ไม่ได้ ไม่เห็นรถ ใช่ไม่ลงไทอาดิลงไอ้นี่ลงไอ้นี่ลงไอ้เนี่ยลงไหลอ่ะตรงลงไหลอ่ะ
ไปแย่ง
ล้ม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 
กลางไปกลางไป
ขอตลอหนูท่อคนหนึ่งครับ
ตลอบาเลอร์เขียวอ่ะมาตรงหนูท่อกัน
ไปได้หนึ่งในแต่ท่อหน่อย
ขอให้ส่งตัว EL หนึ่งคนนะ
ไม่ได้จริงจังนะเว้ย เขานั่งอยู่ในรถอะแต่เราเล็งใส่รถแล้วมันแท็กไม่ได้หรือว่า นายกอะ
เล็งใส่รถแล้วแท็กไม่ได้คืออย่างไรวะผมไม่เคยใช้ฮอแบบเล็งแท็ก
ไอจูตาไอสัตว์มึงพูดเลยน้องมึงอยู่ไหน
มันใช้เร่งแท็กได้ด้วยเหรอ
ตัวตาอยู่หลังโบสถ์พี่
ไม่รู้
บิดเงินเดิมพันกูเนี่ยกูว่าทำไมเงินกูไม่เพิ่ม
เออ
พี่ไม่ได้ผมก็5 บาท LAST CITY ผมโอนไป5 บาทรูปี โอนไป5 รูปี
มึงไม่โอนมามึงโดนกูแน่ๆแหละ1336
ไป5 รูปีเลยนะ
อยู่ไหน
เจอแล้วในท่อในท่อ รับเต็ม
ได้ไปเดี๋ยวพี่ตามแท็กให้
ท่อตอนนี้มาถึงประชุมจักรพรรดิแล้ว
เดี๋ยวให้เดี๋ยวโอนให้พรุ่งนี้พี่
ประชุมจักรพรรดินะ
ได้ไป
อยู่ในท่อเหรอหรือข้างบน
ท่อในท่อ
ได้แท็กได้แล้ว
เขาออกกลับเขาวนกลับ
ไออาลงอันนี้ก็ได้สถานีรถไฟใต้อยู่ใต้ไออา
เขาวนกลับไปไหนแล้ววะพี่
ก็ตรงขายยาก็ได้กลับมาตรงนั้นหรือ
ไปนะลง
ใต้ร้านหรูใต้ร้านหรู
ผมเฟรมกระชาก
ไปนะ
แต่เป็นกระชากเลยเขาอยู่ไหนแล้วน้องตอนนี้กูหาไม่เจอแล้ว
ขึ้นมา
เพราะว่าวันนี้เฟรมกระชากแบบกระชากน่าเกลียดมากอะ ถ้ากระชากแบบ40 เฟรมเรื่อยๆอะโอเคนะแต่นี่คือแบบเดี๋ยว40เดี๋ยว80
ตำรวจ2หมอ1
เนี่ย30แล้วเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ได้แล้วพี่มอนเจอไหม
เจอเราไม่เจอละหาเห็นไม่รู้ที่อยู่ในท่อสแกนหาเจอวาร์ปได้
เฮ้ยวันนี้ไม่ไหววะ เจ้
โอ้ดีๆเขามาร้องกูอีกแล้วว่าตำรวจจับผมได้ไงอ่ะ
ใช้ล็อกล้อก็บอกเลย
ก็มันขับมาช่วยเพื่อนเห็นช็อตเมื่อกี้ป่ะไอ้ตรงที่มันกำลังจะวิ่งไปขึ้นรถเพื่อนมันอ่ะแล้วที่กูยิงขัดให้อ่ะเห็นป่ะ ผมไม่ได้มาช่วยเพื่อนแต่จอดรถใจเพื่อนขึ้นนะ
ปีนเหรอ
แบบนี้กูงงอ่ะ อยากให้กูข้างไอ้เหี้ยวันนี้คนคุมไม่มี
ครับว่าไง
อะไรที่บ้างครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับว่าไงว่าไงว่าไง
อย่างนี้
ครับ
นี่ครับว่าไงครับว่าไง
หมอเขาเจ้าอยู่
มีคนบอกว่าเมียไม่อยู่หรอพี่
ไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้ครับ
อ๋อโอเคครับ
ดู
ไม่ไหวเจ้ผมอยู่โรงพยาบาลวันนี้ไม่ไหวนะ เดี๋ยว30เดี๋ยว50เนี่ย สาระเลยพี่ติดกล้องอยู่ด้วยเนี่ย เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวแหลกเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวแหลกเนี่ย
เอากล้องลงซะ
เอา
ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนิดนึง
อยากกินโรตีสายไหม
ผ่านหน้าด้วยคาตีนแท็กสีฟ้าไปทาง
เจอคาตีนเทล่า
ตู้ ตู้ปลา
สามท่อสามท่อ
สามท่อ
เทล่าสีเทา
แป๊บนึงผมเอากล้องลงละผมไม่ไหวละ เจอคาตีนตู้ปลาเป็นแท็กสีดำ เขาคาตีนเลยครับ
ตำรวจหน้าสนเลยครับโจร4 คนสนในเมือง
มีใครอยู่ในเมืองไหมรับ
อ๋อเขาคาตีนโจรมาผมก็งงว่าเขาคาตีน
ขอตลอหน่อย
ตลอในเมือง4 คน
ขอตลอหน้าตลอหน่อยครับโจรเยอะครับ
แชทผมวันนี้ผมมาปิดกล้องนะผมไม่ไหวนะ